ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ
สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ยินดีให้บริการค่ะ
สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต1กรมพัฒนาที่ดิน ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีวิสัยทัศน์ ปรับปรุงดินเพิ่มคุณค่า รักษาเกษตรยั่งยืน ฟื้นความเป็นอยู่ประชากร ด้วยระบบการบริหารจัดการเชิงรุก ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมด้านการวางแผน ถ่ายทอดเทคโนโลยี อนุรักษ์ดินและน้ำ และปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อรักษาสมดุลความเสื่อมโทรมของที่ดินและนิเวศเกษตร โดยส่งเสริมและให้คำแนะนำแก่เกษตรกร ในการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอดอ เพื่อลดต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร รวมทั้งยังรับส่งตัวอย่างดิน น้ำ ปุ๋ย เพื่อวิเคราะห์ธาตุอาหารในห้องปฏิบัติการ วิเคราะห์ดินเพื่อหาธาตุอาหารเบื้องต้นด้วย LDD Test Kit นอกจากนั้นยังมีหญ้าแฝกแจกจ่ายให้กับเกษตรกร ประชาชน หน่วยงานต่างๆที่สนใจนำไปปลูกเพื่อลดการชะล้างพังทลายหน้าดิน พร้อมคำแนะนำ เมื่อวันที่ 1 เมษายน ซึ่งตรงกับวันข้าราชการพลเรือน สถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ร่วมกับกรมหม่อนไหม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรม จิตอาสา บริการเพื่อการเกษตร โดยในงานมีการสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์พอด13 ไมคอไรซาสำหรับข้าวโพด เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มการดูดใช้ธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะฟอสฟอรัส ส่งเสริมการเจริญเติบโต และเพิ่มผลผลิตข้าวโพด สาธิตการใช้สารเร่งซูเปอร์พอด1ในการทำปุ๋ยหมัก ด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น เศษใบไม้ มูลสัตว์ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและการใช้ปุ๋ยเคมี นอกจากนี้ยังร่วมกับผู้ร่วมงาน ปลูกหญ้าแฝก เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลาย และการสูญเสียหน้าดิน กิจกรรมไถกลบตอซังเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและแร่ธาตุในดิน พร้อมหว่านเมล็ดพืชปุ๋ยสด ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนสูง รวมถึงธาตุอาหารอื่นๆ และยังเป็นพืชคลุมดิน ป้องกันหน้าดินพังทลาย
ขอบคุณครับ